มีอะไรไหม นกมาเหรอ teleport หนีเฉย โอ้ยนี่ไงนกอยู่ในห้องเรา เอ่อ บี หนึ่ง นี่คือห้องเรา ดี หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่นี่อ๋อต้องไปอีกต้องไปอีกยังไปไม่ถึงโอเค เออ มาจากไหนอ่ะ มาจากไหนอ่ะ สวัสดี เหมือนหนังผีเลยอ่ะกำลังดูแท็บเล็ตอยู่ เปิดออกมาปุ๊บ มีคนจ้องหน้าเราหนึ่งคน ที่ไม่ใช่คนไปดีกว่า ตกใจอ่ะ <laughs> ต่อมากะเพราแป๊บมีคนต้องการดีๆสัก <laughs>